เงี้ยมันจะเป็นเรื่องของคลื่นด้วยนะ คลื่นพลังพวกนี้พอรวมกันปุ๊บมันจะกลายเป็นก้อนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราหลงหลงรักคนนี้มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมองผู้ชายเวลาที่เขาอยู่กับมือที่สาม
อืม
และคุณเป็นไงคุณรู้สึกไม่พอใจอ่ะเขาขี้โกงความสัมพันธ์กับโค้ชเขาไปนอกใจกับโค้ชแต่เขามีความรักจริงๆนะบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นที่สมองสามีคุณอย่างเดียวหรือมันอาจจะเกิดขึ้นที่สมองของมือที่สามมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากกว่าอยู่แล้วในขณะที่เขากำลังถอนการลงทุนในหัวใจ จากคุณไปค่อยๆ withdraw ความรู้สึกที่อยากจะอยู่กับคุณ นะเพราะว่า ความรู้สึกที่คุณให้เขาความความรู้สึกดีๆเนี่ยมันมันมันกลายเป็นธรรมดา ถ้าเทียบกับอีกคนหนึ่ง
อืม
คุณอาจจะเคยให้เขาแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าธรรมดาเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณเคยให้มากๆลองลองปรับสัดส่วนดูแล้วลองสังเกตว่าเขาให้คุณค่ากับเรื่องไหน นะครับบางทีเราเราไปคิดว่าเรื่องนี้แหละมันต้องชอบมันต้องหลงรักกูแน่เลยกูหุงข้าวเก่งกูถูบ้านเก่ง
อืม
แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้คุณค่ากับเรื่องนั้นเขาอาจจะให้คุณค่ากับเรื่องของการออกกำลังกาย หรือเรื่องของการทำงาน ใช่ไหมสามารถคุยเรื่องงานกันได้คุยแล้วเข้าใจกันอะไรที่เขา สนใจเราเข้าไปอยู่ในส่วนตรงนั้นได้หรือเปล่าเพื่อจะเติมเต็มความรู้สึกบางอย่างของเขาซึ่งถ้าเขาไม่มีตรงนั้นเขาจะหาจากคนอื่นทดแทนซึ่งส่วนใหญ่มือที่สามมีให้เสมอ
ค่ะอืมอ่ะคุณวัชราถามมาบอกว่าตอนนี้เขามีมือที่สามมาครึ่งปีแล้วค่ะแต่ยังอยู่ด้วยกันนะคะล่าสุดเนี่ยเขามีพูดเรื่องขอหย่าแล้วค่ะทำยังไงดี
นะครับอืม อ๋อนะครับนั่นแปลว่ากำลังจะ in in love นะครับครึ่งปีนี่ถือว่ายังอยู่ในช่วง honeymoon stage นะครับมันบางทีก็คือโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองปีครึ่งนะครับบางบางบางคนบางคู่เนี่ยที่มือที่สามเนี่ยหวานฉ่ำกันถึงห้าปีก็มี นะถ้าเราจะไปรอให้เขา
อืม
เลิกเคิบเคิมกันอันนี้อาจจะยากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ครึ่งปีเนี่ยก็ถือว่านานแล้วนะครับก็ต้องถามว่าอะไรที่ทำให้เขาไปสบโอกาสหรือเปล่าหรือทำให้เขาไปไปนอกใจแล้วก็ มาเปรียบเทียบกันเออ
ก็อันนี้ อันนี้เป็นท่านเดียวกับที่บอกว่าทุกข้อเนี่ยตรงหมดเลย
อ๋อที่ตรงหมดเลยนั่นแหละนั่นแหละก็คือเป็นเป็นเพราะตัวเราด้วยส่วนหนึ่งเพราะนั้นเราลองเปลี่ยนพฤติกรรมของเราด้วยนะครับ
เป็นเพราะตัวเราพฤติกรรมเราด้วย อืม
บางทีบางทีมันเหมือนไก่กับไข่นะหลายคนมาหาโค้ชเขาบอกว่าเนี่ยค่ะโค้ชเขาเป็นอย่างนี้ฉันก็เลยต้องโมโห อ่าพอคุณโมโหปุ๊บเขาก็ยิ่งไปพอเขายิ่งไป
อืม
คบมือที่สามคุณก็ยิ่งโมโหอันนี้ก็จะเป็นพลวัต เราไม่รู้หรอกว่าอะไรเกิดก่อนนะแต่ณตอนนี้ คุณสามารถ control ชีวิตได้ณวินาทีนี้เลย
ใช่
ถ้าคุณรู้ตัวเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเลย
คือ ใช่ใช่คือคือฟังมาถึงตอนนี้นะคะเอ่อปีครึ่งแล้วนะคะเขาทำงานที่เดียวกัน
อืมอ๋อปีครึ่งเลยเหรอ
คือมันจะเริ่มจากอย่างนี้นะคะเอ่อื
อ ม
อันนี้เราเราเราฟังกันมาแล้วว่าสาเหตุสามข้อนะที่เขาไปนอกใจเนี่ย เมื่อเมื่อสามีเขาเกิดความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะเขาจะหาคนระบายคนรับฟังเขา
อืม อืม
อันนี้เป็น pattern แบบปกติเลยนะ
คนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาเพื่อนร่วมงานเขาหรือแม้ทั้งแฟนเก่า
อืม
เออมันจะมีสามอย่างนี่แหละนะเพื่อนเขาเพื่อนร่วมงานและแฟนเก่า
อืม
เขาจะเอาเรื่องที่แบบว่าเขาอึดอัดใจกับการแต่งงานชีวิตการแต่งงานเนี่ยทะเลาะกับภรรยาอีกแล้วเธอ
อืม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 
เออฉันขอขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมอยากปรึกษา
อืม
อ่ะมันจะเริ่มจากการปรึกษา
ใช่ใช่ ใช่เทคนิคของผู้ชายนะที่แบบ บางทีเขารู้สึกไม่ดีกับครอบครัวก็เลยอยากจะหันหัวเรือไปทางอื่น นะเทคนิคก็คือเธอขอปรึกษาหน่อยสิ ในฐานะที่เป็นผู้หญิงอ่ะถ้าผู้หญิงทำอย่างเงี้ยเขาคิดยังไงเหรออ่า
เอ อมันจะเริ่มจากคำถามนี้เลย
ประมาณเนี้ยเพราะว่าจะได้มีมีเรื่องไปคุยกันนะพอพอสมมุติว่าผู้หญิงฝั่งนู้นให้คำปรึกษาปุ๊บมันเหมือนเริ่มมีการลงทุนละเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นพอพอมันมี
อืม ใช่
story ต่อปุ๊บเขาจะอยากรู้ว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านคุณเหรออ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรออ๋อแล้วตอนนี้ไปถึงไหนละอ่าเขาจะรู้เรื่องราวกันแล้วเขาจะเอาเรื่องของคุณไปคุยทีนี้ถ้าคุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันห่วยบัดซบแย่มากๆเขาคุณกำลังช่วยเขา
อ่า
generate content ใช่ไหม
อืม
คุณกำลังช่วยเขาสร้างเรื่องแบบเฮ้ยโอ้วันนี้แม่งเมียกูทำเลวมากเดี๋ยวกูจะเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้มือที่สามฟังเขาจะต้องชอบแน่ๆเลย เหมือนคุณกำลัง ห่อกำลังทำของฝากให้เขาและมือที่สามได้มีเรื่องคุยกัน
อืม
คุณกำลังเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มความสัมพันธ์เขาอยู่รู้ไหม
อ่า
เออเพราะฉะนั้นคุณคุณแบบพยายามนิ่งแล้วดึงดูดครับถ้าไม่รู้จะทำไงทักโค้ช
นะ ทักโค้ชได้เลยนะคะอืม
อ่าหรือไม่ก็มาเรียนคอร์สก็ได้เนี่ย Dark Feminine ก็ได้ทวงรักจากมือที่สามก็ได้นะครับอืม
เอ่อปัญหาข้อหนึ่งที่บอกว่าเรื่องบนเตียงเขาไม่พึงพอใจเนี่ยแก้ได้ด้วยคอร์ส
อืม
Growth My Sex
Growth Mindset นี่ดีมากนะครับเราไม่ได้สอนท่าเนาะแต่เราจะสอนวิธีการ
เออ
seduce ให้เขารู้สึกว่าเออเฮ้ย อยากมีอะไรกับเรา
อืม
บางทีไม่ได้มีอะไรกันนานแล้วทำยังไงคะเนี่ยสะกิดไหล่ก็แล้วชวนก็แล้วหอมแก้มไซซอกคอก็แล้วก็ยังไม่มานะมันมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับรวมกับจิตวิทยาซึ่งสามารถจะ
อืม
seduce ให้ผู้ชายเนี่ยเกิดอารมณ์หลงไหลกับเราอีกครั้งหนึ่งได้
ใช่นะคะคอร์สภาษาอังกฤษเนี่ยเราชื่อใช้ชื่อว่าเอ่อเอ่อ Growth My Sex
อืม Growth Mindset อืม
กู้เซ็กให้รักฉ่ำนะกู้เซ็กให้รักฉ่ำเพราะเรารู้ว่าเรื่องบนเตียงเนี่ยมันเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ถ้ามันขาดหายไปเนี่ยความใกล้ชิดไม่เกิด
อืม
พอใกล้ชิดไม่เกิดปุ๊บออกซิโทซิน
อืม
ฮอร์โมนความผูกพันก็ไม่หลั่งด้วย
อืมอืมอืม
นะคะเอ่อปัญหาที่สองคือเขารู้สึกไม่สบายใจอึดอัดเวลาที่อยู่กับเราเนี่ยเราต้องแก้ด้วย Love Addict
อืม
นะสั่งสมองให้เขาเสพติดคุณค่ะนะวิชานี้นะคะเราจะไปเอ่อเน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำยังไงให้สมองเขาเสพติด การมีอยู่ของคุณ
อ
เออื
ม
ไม่ว่าจะด้วยเป็นการเอ่อแสดงออกทั้งพฤติกรรมทั้งคำพูดทั้งท่าทาง ต่างๆนะคะแล้วก็จะมีทริคเด็ดมากมายเลยสำหรับ Love Addict
อื
นะ
ม
ส่วนปัญหาที่สามก็คือสาเหตุเนี่ยว่าเราไปดูถูกเขาไปด้อยค่าเขา
อืม
ตรงนี้ก็แก้ไขได้ด้วย Dark Feminine
อืม
อ่านะคะบวกกับ Love Addict ด้วย
ใช่นะครับ
นะเพราะ Dark Feminine เนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณมีพลังงานที่เป็นอารมณ์ลบ แล้วคุณไปโจมตีเขา สมองของเขาสมองผู้ชายเนี่ยจะป้องกันตัวโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปด้อยค่าเขาเราไปวิจารณ์เราไปตัดสินเราไปด่าเขาเนี่ยสมองเขาจะ
อืม
protect ตัวเอง แล้วเขาจะด่ากลับ
อืม นะ
เขาจะโต้ตอบกลับนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาต้องการจะสมองสั่งให้เขาสู้
อื
อ่าหรือไม่ก็หนีเมื่อภัยมาเยือนเนี่ย
ม อืม
สมองจะสั่งให้เจ้าของสมองสู้หรือไม่ก็หนีการหนีก็คือออกไปนอกบ้านซะไม่ฟังคำพูดไม่ฟังคำวิจารณ์ลบๆอะไรไม่ฟัง แล้วเขาก็จะไปหาความบันเทิงของเขานอกบ้าน หรือสู้ก็คือว่าโต้กลับคือชวนทะเลาะด้วย
อืม
และอย่าลืมว่าพอเราพอเราทะเลาะกันบ่อยๆขึ้นสภาวะอารมณ์เชิงลบ
อืม
ก็มีมากขึ้น
ใช่ให้นึกถึง snowball effect นะ ก้อนเล็กๆเนี่ยมันมาจากเกล็ดของหิมะเล็กๆที่รวมกันหิมะเล็กๆปาหัวไม่เจ็บ แต่ snowball effect เนี่ยที่มันก้อนใหญ่ล้มทับคุณตายได้เลยนะเพราะฉะนั้นเออเหมือนกันความสัมพันธ์มันพังได้จากเรื่องเล็กๆนี่แหละครับอืม
อืม ถูกต้อง ใช่นะคะอ่ะข้อสามผ่านไปแล้วใครไปต่อข้อสี่มาเลย
อืม นะครับ
ขอเลขหนึ่งมาเลยค่ะใครไปต่อข้อสี่นะคะวันนี้มีมีทั้งหมดหกข้อนะสาเหตุ ที่เขาไปนอกใจ นะสาเหตุที่เขาไปมีมือที่สามนะคะใครอยากไปต่อข้อ ข้อสี่
ข้อสี่
ขอเลขหนึ่งมาอ่ะคุณคุณออมนะของแอปแดงแอปฟ้ามีบ้างไหมคะคอมเมนต์
อืม
ของแอปแดงแอปฟ้ามีคอมเมนต์บ้างไหมคะ
ไหนดูสิคะมีไหมคะ
มีไหมคะ
มีไหมฮะ
สวัสดีค่ะอ๋อคุณแดนนี่นะคะ
คุณแดนนี่
อืมโอ้วันนี้คนดูเยอะจังเลย
สวัสดีครับ มาจากทั่วโลกนะ
โทโลสามีมีลูกกับมือที่สามแล้วมีวิธีแก้ เอ่อและวิธีทำให้เราไม่ต้องคิดมากไหม
อ่าวิธีแก้นี่คือไงฮะไม่ไม่ต้องให้เขายุ่งกับมือที่สามใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็วิธีแก้คือคุยกันแบ่งขอบเขตความสัมพันธ์นะครับ เอ่อว่าว่าเขาจะรับผิดชอบเรายังไงเขาอยากจะอยู่กับฝั่งนู้นไหมหรือจะลากลากกันไปแบบนี้นะเคลียร์ครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากเออไม่ต้องคิดมากนี่คืออาจจะต้องมาเรียนนี่วิชาลับดับระแวงนะมันจะมีวิธีการที่ยกระดับจิตใจเราทำให้เราเครียดน้อยลงนะครับเพราะบางทีรู้ทั้งรู้นะว่าเขามีมือที่สามนะมีลูกด้วยกันแล้วแต่ใจเราก็ยังไปจดจ่อกับเขายิ่งทำให้ทั้งวันเนี่ยเราไม่สามารถทำงานได้มีหลายเคสนะครับเป็นนักธุรกิจระดับหมื่นล้านเลยนะเราต้องสงวนเอาไว้นะครับไม่สามารถจะบอกได้ระดับหมื่นล้านเนี่ยคือก็มาโคชชิ่งกับเราแล้วก็
อืม
บอกว่าจะเลิกธุรกิจเลย คือไม่ไม่มีกระจิตกระใจอยากจะทำอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าความรักมันเอฟเฟกกับสมอง สมองเอฟเฟกกับร่างกายนะครับ บางทีแบบมันมีอาการทางร่างกายเลยนะ เคยได้ยินไหมว่าอกหักไม่ยักกะตายเคยได้ยินไหมแต่ในความเป็นจริงแล้ว
อืม
อกหักเสียชีวิตได้นะครับ เพราะมันเอฟเฟกกับหัวใจช่องที่มันสูบฉีดเอ่อเลือดนะครับ พอมันพองโตเกินไปเนี่ยมันช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่มันเป็นเคสที่เกิดขึ้นน้อยนะ
ใช่
เพราะนั้นความรู้สึกอารมณ์ฮอร์โมนเอฟเฟกกับร่างกายแน่นอนนะครับ
เวลาที่อกหักเนาะหรือว่าเราเจ็บปวดกับกับการถูกทรยศนะคะ เราจะมีความรู้สึกเจ็บจี๊ดที่ใจ
อืม อืม
นั่นมันคือเอฟเฟกต์ของร่างกายเลยนะ
ใช่
มันไม่ใช่แค่
ความรู้สึกอย่างเดียวมันเจ็บจริงๆมันเจ็บจริงๆอืม
เออมันไม่ใช่ความรู้สึกนะคะแต่ว่าเรื่องของความรู้สึก เรื่องของร่างกายจิตวิญญาณ ทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย เพราะถ้าเราแก้แก้ที่สาเหตุไม่ได้เนี่ย
ใช่
มันก็ทำให้เราเนี่ย เอ่อ คลายปม ปมความทุกข์นี้ไม่ได้
ใช่
อืม
นักวิจัยก็บอกว่า <coughs> ความเจ็บปวดจากการถูกนอกใจเนี่ย เทียบเท่ากับการเอ่อเหมือนถูกรถชนใช่
ถูกรถชนใช่ไหมอืม
ถูกรถบัสชนเลยนะ
อืม
มันเจ็บปวดมากแต่ว่าไม่มีใครเห็นใจคุณสักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณเลือดไม่ออกไง
แล้วก็ไม่มีแผลฟกช้ำ
คุณไม่มีแผลแต่ว่าข้างในนี่มันบอบช้ำมากนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
นะ อ่ะ คนไปต่อกันเยอะมากนะคะอ่ะเรามาเข้าข้อที่สี่นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ อ่าค่ะ
ข้อที่สี่ สาเหตุของการที่เขาไปนอกใจไปไปไปมีมือที่สามข้อสี่ก็คือว่า คุณทั้งสองคนเนี่ยมีกิจกรรมในชีวิตที่เป็นเรื่องราวเดิมๆ
อืม
ไม่มีเรื่องตื่นเต้นเลย อ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น พอ พอเราใช้ชีวิตเดิมๆทุกวันทุกวันเนี่ย เราไม่มีเรื่องตื่นเต้นกันเลยเนี่ย และที่สำคัญคือเราไม่ได้คุยกันแบบ deep talk
อืม
อันเนี้ยมันทำให้จิตวิญญาณทั้งสอง ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เคยไม่ได้ถูกเชื่อมโยงกัน
เชื่อมโยงขาดขาดการเชื่อมโยงใช่
เออมันเกิดช่องว่างแก่กันและกันนะคะ สิ่งที่คุยก็คือเป็นเรื่องผิวเผิน กินข้าวมายัง วันนี้รถติดไหม
อืม อืม
วันนี้ไปรับลูกหรือยัง
เข้างานกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า เข้างานกี่โมง
เก็บเงินได้ไหมจ่ายค่าเทอมลูกยังอะไรเงี้ยคือมันมีแต่เรื่อง
เออ ใช่
routine
อืม
นึกออกไหมแต่ถ้าบางทีหลาย ๆ คนก็มาบอกโค้ชนะโค้ชคะชวนก็คุยเรื่องอื่นเขาก็ไม่คุยค่ะ อ่า เวลาชวนคุย Deep Talk อย่าไปคุยผ่านแชท มันไม่ใช่ Deep Talk มันคือการคุยแมทเขาเรียกว่าไงนะ
อื ม
เป็น information เฉยๆนะครับ
มันคือ face to face ต้องคุยแบบ face to face
เอ่อต้องคุยแบบ face to face นะครับ ต้องเห็นหน้ากันนะครับ
เออ
คุณจะได้เห็นท่าทาง สีหน้า น้ำเสียง เพราะในแชทเนี่ย เวลาเขาพิมพ์มา มันตีความได้ร้อยแปดแหละ
อืม
คำคำเดียวนะ ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในอารมณ์ที่คุณทะเลาะกับเขาคำพูดคำพูดหนึ่งคุณอาจจะคิดว่าเขาประชดก็ได้ แต่ถ้าคุณ in love กับเขาคำพูดเดียวกัน คุณอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยน่ารักจังเลยอะ
ใช่
นึกออกไหมเออ มันเป็นอย่างนั้น
มันเป็นที่ความรู้สึกของเรานะ
ใช่ เป็นที่ perception แล้วก็การรับรู้ของเรา ว่าเราจะตีความหมายนั้นยังไง
อืม
เพราะนั้น deep talk ควรจะเป็นการคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตา
ใช่ค่ะ อืม
แบบนี้นะครับมันจะดีกว่า
ค่ะ เพราะฉะนั้น Deep Talk เนี่ยมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ โค้ชจะแนะนำนะคะว่าคุยเรื่องความรู้สึกค่ะ
อืม
อ่า ความรู้สึกยังไงบ้าง เออ วันนี้รถติดไหม เออ แล้วเป็นยังไงบ้าง วันนี้ทำงานยังไงบ้าง
อืม
แล้วมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ
อืม
มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง คำถามที่ดีที่สุดนะ ถามไปเลยว่า วันนี้มีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอสักสามเรื่องสิ
อืมอืมอืม
ลองคุยกันดูนะคะ แล้วคุณจะพบว่าคุณรู้สึก เอ่อ จิตวิญญาณเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้น มีอะไรเชื่อมโยงกันมากขึ้น
อืมอืม
อืม
ใช่แต่บางทีถ้าถ้าในแชทนะบางทีเขาไม่ตอบเขาจะไม่ตอบลองพิมพ์มาสิสามเรื่องที่มีความสุขเขาจะรู้สึกเหมือนถูกสั่งแล้วก็จะไม่พิมพ์
ไม่ได้อืม เออ
เขาจะเงียบเงียบคุณก็จะบอกว่าอะไรวะนี่ดิแล้วคุณก็จะพิมพ์ไปพิมพ์ไปพิมพ์ไปจนแชทหนักขวา
อ่า
แล้วก็โกรธแล้วก็บางทีบางคนบล็อกอีกอ้าวไปกันใหญ่อย่าไปบล็อกนะบางทีเขาไม่ตอบบางทีเขายุ่งจริงๆก็มีแล้วเราต้องคิดเสมอว่าเวลาการคุยใน message จะเป็น Messenger หรือในแอปเขียวอะไรเงี้ยข้อความไว้สมัยก่อนเราใช้เพจเจอร์เนาะเราใช้ฮัตติสันจูจุ๊บอะไรใช่ไหมสมัยก่อนนั่นน่ะ
จูจูคืออะไร
ไม่ใช่จูจุ๊บฮัตติสันเพจเจอร์อ่าสมัยก่อนนั่นคือการฝากข้อความอันนี้ก็เหมือนกันมันเป็นการฝากข้อความแต่เราใช้อันลี่เลยพิมพ์มาปุ๊บต้องรอมึงต้องตอบอยู่นี้มึงต้องตอบเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะให้เรามองเป็นเหมือนเป็นการฝากข้อความส่วนการตอบโต้อะต้องเห็นหน้ากันคิดอย่างนั้นดีกว่า
เออเออ อืม อ่า
นะครับ
โอเค นะคะ
อืม
อ่า มีคนบอกว่าเขาคุยกันคุยกันอะไรเรื่องเงินค่ะ
คุยกันเรื่องเงิน
เป็นไงเรื่องเงินนี่ไปถือว่าเป็นดีไหม
คุยกันเรื่องเงินเหรอยังไงนะมันมันเป็นเรื่องเป็นฟังดูแล้วมันเครียดนะเรื่องเงินเออ
ตบมือ เออ เรื่องเงินเครียดนะทุกคนเออ
มันมันเครียด
เออ ยกเว้นแต่ว่า
ยกเว้นแต่ว่าเงินอ่าเรื่องแจกเงินยังไงดีหรือว่าเราจะใช้เงินยังไงดีใช้ไม่หมดสักทีเธอช่วยฉันใช้หน่อยอันนี้สบายใจโอเค
อ่า อืม
<coughs> นะครับ
นะ คุยเรื่องเงินเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่ deep talk อะมันเพราะมันไม่ใช่เรื่องความรู้สึก แต่ถ้าคุยว่าเงินเนี่ยสุขอะไรได้
อืมอย่างเช่น
อันเนี้ยคืออันเนี้ยคือ deep talk
เฮ้ยเธอฉันเธออยากจะไปเที่ยวยุโรปกันไหมเอ
อ่า
อสิ้นปีนี้นะเนี่ยปราสาทที่นั่นเขาเปิดนะปราสาทที่นี่เขาเปิดเอ้ยภูเขาที่นั่นเขาเปิดแล้วนะอุทยานนั้นเปิดแล้วเราไปกันไหม
อืม
อย่างเงี้ยเออมันน่าคุยบอกโอ้เนี่ยผมอยากไปมานานแล้วตั้งแต่เด็กเพราะผมชอบหนังสือเล่มนี้ผมผมอยากจะไปบ้านของนักเขียนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะไปบ้านเกิดของนักสีไวโอลินคนนี้อะไรมันจะได้มีที่ที่มาที่ไปคุณจะได้เข้าใจเขามากขึ้นว่าเขาชอบอะไร
นะคะ เออ
เออเรารู้ไหมว่าสามีเราชอบเพลงอะไร
เออ ชอบเพลงอะไร
บางทีเราไม่รู้เลยนะว่าเออรู้แต่ว่าเออมันมันมันคือสามีเราและเรารักเขาจบไม่รู้อะไรเลย
เออ มีความฝันอะไร มีจุดมุ่งหมายอะไรในชีวิตเรารู้ไหม
เออ
เออ นะคะ หรือว่าเรา เราพูดของเราฝ่ายเดียว เออ ไม่ค่ะ เขาไปอยู่กับมือที่สามเพราะเรื่องเงินค่ะ
อ๋อเขาไปอยู่กับมือที่สามเพราะเงินก็คือมือที่สามเปย์นั่นเอง
อ่า เปย์ใช่ไหม เออ
<coughs> สายเปย์สายเปย์ นะฮะ
นะเป็นสายเปย์นะคะใครๆก็ชอบนะคะก็ลองดูซิว่าถ้าเกิดว่ามือที่สามเงินหมด
อืม
เขาจะเป็นยังไง
เขาจะกลับมาหาเราไหม
เออเขาจะกลับมาไหมนะลองดูซินะคะลองดูซิคือจริงๆเนี่ยเขาต้องบอกว่า
อืม
เงินเนี่ยไม่ได้สามารถจะซื้อความสุขได้นะ
อืม
เงินไม่ได้สามารถซื้อความสุขได้
จริงๆเงินซื้อความสะดวกสบายได้ แต่ว่า
อืม
เงินไม่สามารถเอามาแลกความสุขตรงๆได้ เพราะว่ามีเงินเท่าไหร่มันก็ คือไม่อย่างนั้นมันแปลว่าคนที่รวยเนี่ยทุกคนต้องสุขถูกไหม แต่มันไม่ใช่คนรวยทุกคนจะสุขนะครับ
อ่าใช่
แล้วก็ <coughs> การที่เราเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นความสุขเนี่ยคือ มันเขาเรียกไงนะมันมันเป็นการใช้ประโยชน์จากเงินนะครับ การที่ผู้หญิงเนี่ยเอาเงินมาเปย์ให้จริงๆแล้วเงินมันมีประโยชน์อีกอย่างนึงนะ มันทำให้คุณเห็นธาตุแท้บางอย่างของคน
ใช่ถูกต้อง
นะทำให้คุณเห็นธาตุแท้บางอย่างของคน
อ่า
ถ้าสมมติว่าสามีเราถูกซื้อไปง่ายๆด้วยเงินไม่กี่บาท เออเราเราก็จะได้เข้าใจว่าเออที่ผ่านมา เออเราเราเราหลงรักอะไรอยู่นะครับอืม
อืมอืมอ่าเขาบอกแต่เขาอยากสบายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อโค้ชทั้งสองคนเคยสอนไปแล้วว่าความรักที่แท้จริงนะมันจะไม่มีเงื่อนไขนะ
อืม อืม
มันจะไม่มีเงื่อนไขว่าใครให้เงินมากกว่าไปหาคนนั้น
อืม
ใครให้เงินน้อยกว่าเลิกจากคนนั้น
อืม
นะคะมันแปลว่ารักที่เขามีเนี่ยมันมีเงื่อนไข
อืม
นั่นไม่ใช่รักแท้
อืม
นั่นไม่ใช่รักแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะไปจริงๆก็ปล่อยเขาไปค่ะ
อืม
เออเงิน
เพราะว่าเขาเขารักแหละ แต่ว่าเขารักตัวเองไงเขารักตัวเอง
เออเขารักตัวเองมากกว่านะชี้บอกว่าเงินมันก็สร้างธาตุแท้ของคนได้ขึ้นมา
เขารัก อืม
มันทำให้เขา
ทำให้เราเห็นท่าแท้
ขอ ขอให้คิดแบบนี้ว่าเรารู้จักเขาดีขึ้น
อืม อ
เอื อ
ม
ความดีที่สุดนะก็คือว่ากับกับการนอกใจครั้งนี้ก็คือเรารู้จักเขาดี ดีที่สุดเลยเท่าเท่าที่เคยเห็นมานะคะมันแปลว่าเขารักตัวเองมากกว่าคุณ
อืม อืม
เขารักตัวเองมากกว่าใครนะคะเออ
คุณสำรวยบอกว่า
อืม เวลาคุยถามอะไรหน้างอหน้าบึ้งตลอดค่ะเหมือนไม่พอใจที่จะอยู่กับเราก็เลยถามว่าจะอยู่หรือจะไป
อืม เขาตอบ
อื
ว่าไงฮะ
มอ่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เขาน่าจะตอบว่า
เออ
ก็อยู่ทั้งคู่ก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละนะ ส่วนใหญ่ก็จะลากๆอย่างนี้ แปลว่าเรา ก็เราก็ยังอยากมีเขาทั้งนั้นที่เขาก็เป็นอย่างนี้ถูกไหมตัวเราชัดเจนเนี่ย ถ้าเราทำให้ตัวเราชัดเจนนะฮะ
อืม
ตรงเนี้ยปัญหาตรงเนี้ยมันจะน้อยลงนะ เราไม่ต้องรอให้เขาเลือกนะ เราต้องเลือกเลือกก่อนเลยนะครับ
อ่าใช่ใช่
อืมอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
นะคะเออ
อืม
อ่ามาต่อกันข้อข้อห้าละ
อืม
ข้อห้าค่ะ
ข้อห้าก็คือเขาเจ้าชู้มาก และเจ้าชู้มานานแล้ว อย่างที่โค้ชบอกมันเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์บางทีเราเราไปไป เห็นเขาตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเขาอ่ะเป็นคนกระลิ้มกระเหลี่ย ซึ่งคนเจ้าชู้เนี่ยเขาจะได้คนที่แบบว่าส่วนใหญ่นะ จะได้ภรรยาที่ introvert เป็นคนที่เป็นเอ่อ avoidance เป็นคนที่เงียบๆทำงานเก่งเป็น beta woman นะครับ แต่ว่า เป็นคนที่เหมือนกับมีมีมีพลัง feminine นะคือคือเหมือนกับเข้มแข็งเออเขาไม่ใช่
อืม
feminine สิเป็นพลัง masculine เออเป็นคนที่ว่ามีคนเข้าถึงคนรวยหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่แต่เจ้าชู้จะมีเสน่ห์แล้วก็สามารถจะเข้าถึงทะลุแทงสาวๆพวกนี้ได้ นะแล้วก็เราก็จะหลงไปกับว่าเออว่าเอ้ยคนพวกนี้มันมันมันน่าจะรักเราจริงนะเฮ้ยเขาก็ดีนะถึงแม้เขาจะเจ้าชู้แต่เขาน่าจะหยุดที่เรา
หลงคารม อืม
ร้อยทั้งร้อยนะครับผู้หญิงส่วนใหญ่ เราจะเข้าข้างเพราะเราชอบความรักในอุดมคติเราคิดว่าเอ้ยผู้ชายเร็วๆมันเปลี่ยนได้
เออ
คนเร็วๆมันก็เปลี่ยนได้
ใช่แล้วถ้าเกิด
เปลี่ยนได้นะจริงๆเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้แต่ถ้าเขาไม่อยากเปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยน
เออ อา
จริงๆมันอยู่ที่ตัวเขา
อืม
ส่วนใหญ่นะครับคนที่เจ้าชู้เนี่ยเวลามาคบกับเรามันจะดีได้แป๊บหนึ่งอ่ะ ดีได้แป๊บหนึ่งนะบางทีเนี่ยมานอกใจก่อนแต่งก็มีบางทีแต่งไปห้าปีไปนอกใจก็มี
อืม
ใครที่จะมีเรื่องของราคา private coaching นะนะเฉพาะที่ดูไลฟ์นี้นะครับไลฟ์นี้เนี่ยปกติเนี่ย private coaching เราสองชั่วโมง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่จะได้ private coaching แบบเจอตัวนะครับสมมุติว่าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับนะถ้าต่างประเทศก็ต้องขอสงวนสิทธิ์นิดนึงในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับนัดเข้ามาได้ เดี๋ยวโค้ชจะไปหาสถานที่เป็น co-working space หรือว่า coffee shop ที่อยู่ใกล้ๆของคุณนะฮะแล้วเราจะนัดคุยกันนะครับ
ค่ะ
private coaching กันเลยแบบเจอตัวนะครับซึ่งปกติไม่ใช่ราคานี้นะครับ
อืม
และใครต้องการ วี ไอ พี กว่านั้น เรามี วี วี ไอ พี แพ็กเกจนะครับสามเดือนกับหกเดือนนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาท อืม
ซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวขออ่านรายละเอียดก่อนเยอะมาก จะมีอะไรบ้างนะครับจะมีเรื่องของการให้คำปรึกษาผ่านวิดีโอคอลนะครับสองครั้งต่อเดือนรวมรวม
ปรึกษาผ่านวิดีโอคอล
follow up ก็คือสี่ครั้งต่อเดือนซึ่งราคาคุ้มมากนะครับทั้งหมดเนี่ยรวมสิบสองครั้งแถมยังมี follow up อีก
สิบสองครั้งด้วยเท่ากับยี่สิบสี่
สิบสองครั้งโอ้คุ้มมาก
ครั้งเลยนะ
ยี่สิบสี่ครั้งเลย
ยี่สิบสี่ ครั้งถามว่า เอ่อ แล้วก็มีแชทกับโค้ชต่อเนื่อง หก เดือนด้วยนะคะถามว่ายี่สิบสี่
อืม
ครั้งคุยอะไรกันนักกันหนา คือเราติดตามทุกอย่างเลย
ใช
นะ
่
บาง เอ่อ วันนี้สถานการณ์เป็นไงนะคะ
อืม
สาม วันต่อมา คุณได้เอาสิ่งที่โค้ชแนะนำไปปฏิบัติหรือเปล่า
ใช่
ปฏิบัติแล้วผลเกิดยังไงขึ้น แล้วเราจะเปลี่ยน เอ่อ เอ่อ เปลี่ยน เปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนวิธีการแสดงออกยังไงบ้าง คุณต้องเพิ่มตรงไหนต้องลดตรงไหนนะคะ เราเนี่ยเป็นโคชชิ่งแบบประกบตัวเลย ประกบตัวเลยนะ ถ้า ถ้า ถ้าพูดถึงเหมือนกับฟุตบอลเนี่ยคือว่าคอยกระซิบข้างหูเลยว่าคุณจะต้องวิ่งไปทางไหน ซ้ายขวาหน้าหลัง
อืมอืมอืม
เนอะอันนี้คือประกบกันขนาดนั้นเลย นี่เป็นรายสามเดือนและหกเดือน
ใช่แล้วก็พิเศษสุดๆตอนนี้มี
อืม
Alpha Love นะครับปีหนึ่งเรารับแค่ไม่เกินสี่ท่านเท่านั้นนะครับ Alpha Love วี วี ไอ พี นะครับ Member สมาชิกหนึ่งปีเต็มนะครับปกติราคา หนึ่งล้านสามแสนบาทโหฟังดูอาจจะเยอะนะแต่ว่านี่คือหนึ่งปีนะหนึ่งปีนะครับพิเศษตอนนี้ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นถูกมากๆสามารถเจอตัวโค้ชเป็นๆเนี่ยตัวเป็นๆได้ปีละสองครั้งนะครับ
อืม
ครั้งละสองชั่วโมงนะจะปรึกษาเดี่ยวหรือมาเป็นคู่ก็ได้นะครับ เรายินดีนะครับ เพื่อที่จะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะครับ
ใช่ เพราะว่า
แล้วก็ยังมีปรึกษาผ่านวิดีโอคอลอีกนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้ง follow up อีก ยี่สิบสี่ ครั้ง เป็นเท่าไหร่ฮะ สี่สิบแปด ครั้ง
อืม เยอะมากคุ้มจริงๆ
คุ้มมากๆ คือถ้าราคาที่คุณมาจ่ายเป็น à la carte นะ โอ้โห คุณจะไม่ได้ราคานี้เลยนะครับ เพราะนั้นนะ คือมีคนลงแล้วนะ คือคนที่แบบเป็นระดับหมื่นล้านเนี่ยนะ แล้วเขาไม่สามารถจะปรึกษาใครได้ คุณคิดดูมันทุกข์แค่ไหนนะเป็นเศรษฐีระดับหมื่นล้าน
อืม
ทำธุรกิจอยู่คนเดียว run business แบบขนาดใหญ่ run องค์กร ควบคุมองค์กรแบบ centralize แต่มีปัญหาความรักเนี่ย มันมันทรมานใจมาก จะคุยกับญาติก็ไม่ได้ คุยกับสามีก็ไม่ได้ คุยกับใครก็ไม่ได้ เพราะนั้นโค้ชนี่แหละจะเป็นคนที่จะไกด์คุณให้ออกจากหลุมมืดนี้เองนะครับ
ใช่ เพราะว่า
อืม
เรารู้ว่าจากเจ้าของธุรกิจเนี่ย เราจะรู้เลยว่าความรักจะมีปัญหากับธุรกิจด้วย
มันกระทบกัน
มันกระทบกันหมดเลยนะคะ หลายๆคนพูดถึงขนาดว่าอยากจะขายกิจการ เพราะความรักไม่โอเค
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยในเรื่องความรักกับเขา เพื่อที่จะทำให้ run business ต่อไปได้ นะคะ
ใช่
และถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ ทักโค้ชมาได้เลย กดที่โปรไฟล์ค่ะ แล้วจิ้มลิงก์ทักมาได้เลยค่ะ อืม
<coughs> Sorry ลืมขึ้นแบนเนอร์ อันนี้คือ Alpha Love
อันนี้คือ Alpha Love นะคะ
Alpha Love นะครับ
อืม
หนึ่งปีนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็อันนี้ วี วี ไอ พี นะครับ วี วี ไอ พี มี สาม เดือน หก เดือนนะครับ อ่า หก เดือนอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะมี
ค่ะ
coaching รวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถแชทคุยต่อเนื่องได้ หก เดือนนะครับ กับโค้ชสองคนนี้นะ ถ้าใครมา coaching จะรู้ว่า โอ้โห ตอบเร็วมากนะครับ คือ response เร็วมาก เรียง priority แบบดีมากๆ คุณจะได้ผลลัพธ์